ไหนเป็นข้าวอะไรตรงไหน
ต้อมจะมาขายของแล้วอ่ะ
ขายของ
ลองให้โชว์หน่อยที
นี่เห็นปั๊มโชว์ นี่เห็นปั๊มโชว์
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้จะพามาดู
ដាក់ ញៀរដៃញៀរ
ต้อมเอ๋ยใจเย็นเขาจะมาขายของหน่อย ไหนน้ำยาอะไรต้อม น้ำยาอะไร มันต้องขัดไหม
ฮะเฮ้ยไม่ต้องคัด พี่รอชน
ยี่
นี่เวียกรถโมปูนโมแจ้งกันติ
นี่มองอย่างนี้นะ
นี่เขาเร็ว
รถญี่ปุ่นโมเป็นรถมันเป็นรถโมปูน
เออ เอา อุ้ย
ในเวียเลือกเกินโมเวียมันดอกใจ
วู้
รอชมรอชม
បានถ่ายคลิประบายบุญไงเหรอเดือนสิงหาเมียนโอ้ยตัดไปเลย
อันเนี้ยเป็นคราบแลกเกอร์เช็ดแล้วมันจะเช็ดยากหน่อยมันถ้ามีเครื่องขัดด้วยยิ่งเงา
มี เอาลูกหมูมา ซื้อผ้ามาอยู่
อันนี้จะ เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างแค่ผ้าเช็ดเฉยๆ
โอ้
ដាក់បាល់ពើហ្វៀយ៉ាងខាន់เลยอ่ะคือ ท่าทรายนพรัตน์
มันก็เงาแต่ตอนนี้หรือเปล่าพอเราใช้ไปมันจะหมองไหม
มองตัวนี้จะเป็นกระจัดคราบน้ำคราบอันนี้หมดเลย
นี่
เนี่ยคราบน้ำที่เงี้ยมันจะเช็ดไม่ออกนะ อย่างเงี้ย
เออ
อันนี้หายหมดถ้าฉีดน้ำยา
เออ อ๋อ
แต่ว่าคราบแลกเกอร์จะขัดยากหน่อยถ้ามีเครื่องขัดมันต้องลงแรงหน่อย
แจเธอคลิปของเนื้อบ้านเธอคลิปเลยชั่ว
เนี่ยคราบน้ำหายหมด
ก็เธอวะก็เอาเมรากี่หามเลย โอ้ แต่มันก็ ยังอยู่นะ
ยัง
มันต้องขัดเนาะ
มันต้องขัดมันต้องลงแรงหน่อย
เอาลูกหมูมาไป ที่ซื้อผ้ามาอยู่ รอบ ลูกหมู
อยู่ไหนลูก
นู่นอยู่ตรงยุง ตรงเครื่องสีอ่ะสีข้าวอ่ะ
เนี่ยจะเป็นเหมือนกันชนกับแก้มผมอ่ะ เนี่ยผมขัดเป็น
น้ำยาไหนน้ำยานี่เหรอ
อันนั้นจะเป็นเครื่องกระจกอันนั้นไว้ไม่ให้มันเป็น
นี่เคลือบกระจก ดูอุปกรณ์
สาดน้ำใส่แม่นี่เลย
เขา ผลิตภัณฑ์เคลือบยางดำอ๋อ สูตรออย นี่อะไร ตามความสะอาดเคลือบเงา
อันนั้นเคลือบรถ
อันนี้
แว็ก
เคลือบเงาเบาะ นี่ ขัดรอย มีรอยแล้วใช้ผ้าถูอ๋อนี่นะ
ขัดสีไง
ในน้ำยาที่ขัดเลดไหน แชมพูล้างรถ
ทีนี้แหละอันนี้มันเป็นน้ำยาคือคราบเนี่ยพวกคราบ
อ๋อนี่สั่งมาชุดนี้เลย
ใช่
ครบเซตนี้
ใช่
กี่บาทนี่
460 บาท
460 บาท
ปกติมัน650
ครบเซต
อันนี้สั่งมาลองดูยี่ห้อนี้ปกติผมใช้ยี่ห้อนี้ เนี่ยถ้ามีเวลานั่งไปถ้ามีเครื่องปั่นนั่งปั่นแป๊บเดียว
เอามาดิเอาลูกหมูมาไหม มีไฟหรือบายตัวเนี้ย
ลูกพี่ก็ไปลาวแล้ว
นี่ลองนี่เลยดิ ลองเลยดิ
เขาบอกว่าจะไปอยู่นู่นประมาณสัก2 คืนมั้ง
ไปได้นี่
ไหน
มีพาสปอร์ตดิบ่
ไอ้เขาบอกว่ามีเมียเป็น คนประเทศลาวก็ทำ body pass ลงไปได้ครับ
ไปชั่วคราวไง
เอ๊ะ
ชั่วครู่ชั่วคราว
ชั่วคราว ได้7 วันได้7
เหรอ
ครับ
วันต้องขึ้นมาต่อพาสปอร์ตใหม่
อ
ทำ body pass ครับ
ื ม
เฮ้ยลาว10 วันไอ้
body pass เซ็นชื่อเข้าไปไง
ลาว ลาวหรือเขมร10 วัน
ไปถึงอย่าง
เซ็นชื่อถ่ายเอกสารบัตรประชาชนวางไว้กระดาน
ไปถึงอย่าง
ไหน
ถึงแล้ว
จันชูนะ
จานชูอ่ะ
อืมเราอยู่ให้ทำกับข้าวอยู่บ้านนะ
ฮะ
เราอยู่ให้ทำกับข้าวอยู่บ้านเมียเหรอ
จริงนะ
อืม
ฮะ
ผมบอกว่าเออเข้าไปเวลา เราอยากจะไปเที่ยวลาวอ่ะจะได้มีคนพาไปเที่ยว
พูดถึงอ่ะแกทำพาสปอร์ตก็ทำง่ายเพราะมีเมียเป็นคนลาวไง เหมือน สาวลาวอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ผัวไทยจดทะเบียนสมรสก็ธรรมดา
เอ็งอ่ะต้อมเอ็งน่าไปมากเลยนะ
หึ
เอ็งน่าไปลาวมากเลยนะ
ไม่
เอ็งอ่ะน่าไป หาเมียอยู่ที่ลาวอ่ะ
อืม
ถ้าพูดจริงๆก็อยากไปดิ อยากไปลาวอยากไปเที่ยวลาว
อยากไปไหมพี่
อยาก
ไป
ไปตอนไหนอ่ะ
ก็ เดี๋ยวหาเวลาว่างๆก่อน
นี่เดี๋ยวผมพาไปยูเครน
ไม่แต่ถ้ารถคันไหนไม่มีงวดอ่ะ เราทำพาสปอร์ตเราทำไอ้ body pass รถลงไปเลย
อืม จะพาไปหาเก็บไอ้เศษเหล็กไงรถถังมาขาย
มาดูว่าใช้ผ้านี้ขัดมันจะเงาไหม
ไปตัดรถถัง
ทั้งไปตัดรถถังตัดเศษเหล็ก
อุ้ยมีแต่เหล็กหนาเลย
ไปเอาไมคโครไปเอารถคีบไปรถ10 ล้อไปคันหนึ่ง
ไม่เป็นไรเรามีรถย้ายซูเปอร์เก
นั่นแหละเอารถพ่วงมา
ย้ายทั่วราชอาณาจักร
ย้ายทั่วราชอาณาจักร
จะล็อกได้ไหมเนี่ย
อ๋อนี่ครับโอ้ได้เทรลเลอร์
ล็อกอย่างนี้นูน
ได้เลย
มาอย่างสวยเลยครับ มาเครื่องยาง
มันแผ่นไงครับ
นี่
ว่า
กระทะขึ้นถึง
สีฟ้าขัดละเอียด
ถ้างั้นก็ซื้อนั่นก็ได้
เอา
เวลรอยมาไอ้ตัวนั้นวีนอนก็ได้ขัด
ลองดูดิ
ไอ้ตัวนี้ผ้ามันแข็งมันไม่ขัดกับไฟปะวะอันนี้มันเป็นเพชรคาบผม
เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีที่เก็บเงินครับก็เลยไปเอารถคันนี้มา
ดูเล็กเกอร์มันเป็น
พี่เชื่อไหม
เล็กเกอร์เป็นจุดๆนี้มันดูดผ้า
ผู้เอเขาถามว่า
ถามว่ารถใคร
เอารถเทรลเลอร์ใครมา
อ๋อ เอา
แสดงว่าเขาลืมเลยเขาลืมเงินที่ผมเอาไปจมไว้กับคันนี้อ่ะ
ลืม
แต่ผมไม่เอามาหรอกผมไม่เอามาละขายจะเอาเงินเข้ากระเป๋า
เขาลืม ฮะ ก็บอกใครจะไปรู้แล้วถ้ารู้ว่าเขาลืมไม่ได้เอามาหรอก ผมก็เอาไปที่อื่นแล้ว
เนาะ
เวลาขายได้นู่นแล้วผมก็
ขายได้ตังค์เข้ากระเป๋าเลย
กระเป๋าไว้แต่งรถ
เงียบกริบเลยใช่ไหม
นั่นแหละเขาลืมจริงๆ เขาบอกว่าเขาลืม
เงินเยอะงั้นแหละลืมเงินเยอะลืม
ฮะ
ถ้าเงินไม่ค่อยมีไม่ค่อยลืมหรอก
ซื้อไว้นานเกินในรถคันนี้
นั่นแหละ
ครับ จ่ายเงินเสร็จแล้วเราก็มาเลยก็ทิ้งไว้นู่นเลย
โอ้ปกติครับปกติซื้อรถเขาก็มีทะเบียนเนาะอันนี้ซื้อเขาไม่เห็นไง
ครับ ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอา
บ๊ายบายครับผม
โอ้ เออแจ๋วเลยว่ะ โอ้ มันไอ้ลูกหมูมันสู้ไม่ไหวอ่ะ
ผ้ามันไม่หนุน
เออเงาเลยว่ะต้อม โอ้ แจ๋วเลย เงาแวบ ลูกหมูไม่ค่อยแรงว่ะ
ลูกปืนมันจะแตก
ไง โอ้เงาแวบเลย แจ๋วเลย ตีโดนมือป่ะ
มันเป็นเส้น
นี่แหละมันจะขยิวออกไปเรื่อยๆดิ
ผ้าเชื่อมขา มีมีดตัดเนี่ย
คัตเตอร์ เดี๋ยวคัตเตอร์มาให้ อะไรพี่ อะไร ฮะ
น้ำส่วนตัว
เมื่อกี้เห็นว่าแกถือกล้องวาง
โอ้
ดี
สายตรงไปแล้วต้อม เดี๋ยวให้เราน้อย ถอดน็อตครับ จะรื้อไม้ออกผมจะปูไม้ใหม่ นี่ ปูไม้ใหม่เลย ไม้นี่ไม่เข้าตาครับ ไม่สะดุดตาครับ ดูมันโตมาอุ้ยมันน่าเกลียดมากเลยอะ เดี๋ยวสั่งเขา เลื่อยมาแล้วก็ปู แผ่นยาวไปเลยครับถึงนี่เลยไม่ต้องต่ออย่างนี้ครับ ต้องใช้ตัวต่อไหม พอใช้ตัวต่อมันใส่ไม่ได้
เกือบแม็กโคม
เงาบ่ เงาบ่ โอ้ แจ๋วเลยว่ะ สวยงามเลย ใส่น้ำยาอีก ใส่น้ำยาอีก ใส่น้ำยาหลายๆ โอ้ ฝุ่นเยอะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม